นายกก็นั่งนะ
บ้านมันอยู่ตรงเนี้ยตรงศูนย์เรียนรู้เนี่ยห่านอ่ะ
ไม่ทำไม
อ่าสวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับพวกกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมเชียงใหม่มีอะไรใหม่ๆอยู่เสมอเลยนะครับผมนะน้องห่านจบกระแสน้องห่านไปแล้วนะครับน้องห่านทดลองงานครบเจ็ดวันทางเทศบาลก็นำไปเก็บไว้ที่บ้านน้องนะครับรอผลโหวตอีกสองวันนะครับว่าจะได้ไปต่อหรือยังไงแต่เช้าวันนี้ตื่นเช้ามามีของใหม่อีกแล้วนะเนี่ยข้างหลังเราคือสวนอบจเชียงใหม่เนาะบรรยากาศที่เราเคยถ่ายให้แฟนๆชมในคลิปเก่านะครับวันนี้มีของใหม่มาลงที่นี่น้องหงส์
ไง
นะครับผมจบจากห่านที่นี่มีหงส์นะครับนะก็พามาชมบรรยากาศนะว่าน้องหงส์ของที่เนี่ยจะมีความน่ารักจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมได้ยินว่ามีสิบตัวเหมือนกันนะครับมีหงส์ดำแปดหงส์ขาวสองนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศเนาะแล้วก็บรรยากาศความชิลของอ่าสวนอบจนะครับแต่วันนี้มาเที่ยงเลย
อ่า อ่า เออ
<laughs> ร้อนนะครับผมเดี๋ยวต้องตามไปดูในคลิปเลยนะครับเย้ อ่านี่นะครับผมนะก็เป็นบรรยากาศของสวนอบจ หลายๆท่านที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็น่าจะเคยเห็นหลายๆคนมารีวิวนะครับที่นี่นะอินฟูชื่อดังต่างๆก็เคยมาถ่ายเนี่ยมันจะเป็นสวนสวยๆอย่างนี้เลยเป็นนะครับสนามหญ้าแล้วก็ด้านหลังเป็นวิวดอยสุเทพสุดอลังการนะครับนะก็จะอยู่ด้านหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่นะใครยังไม่เคยมาก็แวะมานะครับ แนะนำให้มาช่วงเช้าๆหรือช่วงเย็นๆนะอากาศจะ ไม่ร้อนอบอ้าววันนี้เรามาเที่ยงเลยเรากลัวตกเทรนด์นะครับก็เลยรีบมาถ่ายน้องหงส์นี่นะก็จะมีอ่างตรงเนี้ยข้างบนด้านบนนู้นนะครับก็มีอ่างใหญ่อ่างหนึ่งก็คืออ่างหนองเขียวนะฮะ ก็ตรงนั้นก็ถ่ายรูปสวยเนี่ยแล้วก็จะเห็นวิวดอยสุเทพสุดอลังการอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะมีอ่างเล็กอีกอ่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีโอ้โหประติมากรรมช้างเผือกเนี่ย เชือกใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วตรงนู้นนะก็จะมีอ่างเล็กอีกสองอ่างนะครับที่ขุดขึ้นมานะแล้วก็น้องหงน้องหงเนี่ยจะอยู่อ่างเล็กตรงนี้นะครับ นี่สุดอลังการเลยนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูด้วยกันนะครับว่า อ่าน้องหงจะเป็นยังไงนะครับบรรยากาศนะนี่พี่ๆน้องๆเราก็มาถ่ายเก็บภาพกัน <laughs> สุดยอดเลยนะครับผมนี่นะ โอเคนี่ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของอ่าง เล็กอยู่ด้านล่างนะครับผมนี่เราเห็นน้องหงละอยู่ไกลๆนะครับผมตรงนู้นนะ เนาะพี่ซองเดี๋ยวเราไปดูกันนี่นะเป็นบรรยากาศนะครับผมใน บริเวณของสวนอบจนะครับนี่ชิลมากน้องหงอยู่ตรงนู้นเนี่ยทุกคนเห็นไหมไกลๆนะครับ นี่เนาะเขาบอกมีสิบตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าไปต่อนะครับเมื่อกี้แวะคุยกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เนาะท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนะครับก็ท่านก็บอกว่าอ่าสั่งซื้อน้องมาจากจังหวัดเพชรบุรีเป็นฟาร์มหงส์นะครับก็ใช้น้องหงส์จากในประเทศนี่เองนะครับผมนะนี่เธอเนี่ยมีสีขาวสองตัวนะครับแล้วก็สีดำแปดตัวรวมทั้งหมดสิบตัวท่านนายกบอกว่าตอนแรกจะซื้อขาวมาสี่แต่เขามีมีแค่สองเนี่ยนะครับเนาะเราก็ไม่บอกราคาละ
มีแค่สอง
<laughs> นะครับผมนะแต่ว่าเนี่ยความน่ารักนี่แล้วดูบรรยากาศแบบนี้เหมือนเมืองนอกเลยทุกคน
โอ้ นะ
นะเออน้องหงเนี่ย ตามสวนตามเมืองนอกอย่างแบบเซ็นทรัลพาร์คเซ็นทรัลพาร์คนะ
เป็นพอ
อะไรพวกนั้นนะครับเขาก็จะปลูกเออปลูกนะเขาจะเลี้ยงไว้เนาะเนี่ยนะครับอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยเนี่ยให้บรรยากาศความชิลเหมือนเมืองนอกเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูนะครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยน่ารักมาก ดูนะครับดูในกล้องนี่นะน้องก็จะแบบว่ายแบบสง่าสง่านิดนึงนะครับผมนะนี่เชียงใหม่ก็มี อ่าของใหม่มาได้มาได้เรื่อยๆนะครับจบจากห่านไปแล้วนะก็มีหงส์นี่นะครับผมแต่ไม่ใช่หงส์แดงนะครับเป็นหงส์ขาวกับหงส์ดำเนาะ พูดชื่อหงส์แดงแล้วลุงเล็กก็แสลงใจ <laughs> นะ
เป็นเป็นแดงอย่างเดียว
โอเค นะไม่เอานะครับเราไม่พูดเรื่องนี้กันเนาะเพราะว่าผลงานของเราก็ดีเหลือเกิน <laughs> สร้างสร้างคอนเทนต์ได้ตลอดนะครับผมนะแล้วก็มามุมนี้นะครับทุกคน
อุ้ยสวย
หันมานะครับเนี่ยอย่างกับวอลเปเปอร์อ่า
จอ
window อ่ะทุกคนนี่นะข้างหลังก็มีแบบถนนทางขึ้นไปนะแล้วก็เห็นดอยสุเทพสุดอลังการเลยใครมาเชียงใหม่นะปักหมุดไว้นะครับสวนอบจเชียงใหม่ใน จี พี เอส ใน Google Map ขึ้น ตลอดนะครับเขามี จุดเช็คอินไว้แล้วนะก็ขับรถตามมาเลยนะฮะอยู่ใกล้ๆเมืองห่างเมืองออกมาแค่ไม่ถึงสิบกิโลนะครับผมมาเดินเที่ยวกันได้ตวงตอนเย็นๆหรือตอนเช้าๆเนาะตอนนี้เรามาแม่งเที่ยง
ร้อนมาก
<laughs> ร้อนครับทุกคน นะแต่เรากลัวตกเทรนไงเราเลยรีบมาถ่ายให้แฟนๆชมกันนี่หงส์ดำอยู่ตรงนู้นแปดตัวนะครับ ได้ความรู้ใหม่คือหงส์ดำราคาถูกกว่าหงส์ขาว
เออ
หงส์ขาวจะแพงกว่าเพราะว่า หงส์ขาวตัวใหญ่กว่าน้ำหนักเยอะกว่าแล้วคู่นี้นายกบอกว่าซื้อมาเป็นพ่อแม่พันธุ์เลยนะครับแต่นู่นนะอีกสองปีนู่นนะครับน้องถึงจะออกไข่ให้เราได้นะฮะ เนี่ยมุมนี้สวยมาก
นะ
น้องกำลัง ลอยน้ำแบบสวยๆนะครับ
โอ้
หงส์จะมีความสง่า
นะ
นะแล้วน้องก็จะนิ่งๆนะครับ นี่สวยงามทีเดียวอันนี้คือไม่ไม่ได้มีหน้าที่ อะไรทั้งสิ้นโชว์ตัวอย่างเดียว
ตัวตัวอย่างเดียว
โชว์ตัวสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะแล้วก็เนี่ยถัดมาตรงมุมนี้นะขอญาตแผ่นกล้องนิดนึง จะมีหงส์ดำอ่ะอยู่ไหนหาไม่เจอนี่ไงน้องหงส์ดำนะครับเจอแล้ว น้องก็จะอยู่ตรงริม ตลิ่งแบบนี้นะครับน้องก็ไม่ว่ายน้ำ ยังไม่ว่ายน้ำออกไปน้องแทบจะร้อนนะครับแต่หงส์ขาวไม่หวั่นเลย เนี่ยนะอยู่กลางน้ำบรรยากาศชิลมากทุกคนมาออกกำลังกายก็ได้มาเที่ยวมาถ่ายรูปกันได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูน้องหงส์ดำใกล้ๆนะครับผม โอเคไปกันต่อนะฮะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศการท่องเที่ยวนะช่วงนี้ เชียงใหม่ก็มีอะไรใหม่ๆมาให้เสพกันเสมอนะครับผมนี่นะโอ้ตรงนี้แปดตัวเลยทีเดียวทุกคน นี่นะดูสิ โอ้ นี่นะเมื่อกี้ก็ท่านนายกก็นั่งชมห่านมา เป็นชั่วโมง <laughs> เนาะท่านก็แบบเออ นำเสนอมาให้ชาวเชียงใหม่ได้ มีความสุขกันนะครับนี่ดูโอ้ ไอ้ นี่นะหงส์ดำเฮ้ยปากมันสีแดงว่ะ ฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วหงส์ขาวก็อยู่กลางน้ำ นี่น่ารักมากนะ ในบรรยากาศแบบนี้นะครับก็ ในอ่างก็จะมีน้ำพุ สวยๆเลยนี่บรรยากาศโดยรอบนะครับถ้ามาวิ่งมาออกกำลังกายตรงนี้ก็โดยรอบนี้ก็หลายกิโลอยู่นะ พอวิ่งแบบ ได้เหงื่อได้อะไร นะครับได้สุขภาพ เนี่ยวิวเนี้ยทุกคนอลังมากเลยนะ <laughs> แวะมากันได้นะนี่อันนี้ก็ น้องหงส์
น่ารักนะ
เออน่ารัก มันก็จะเป็น
มันก็มีความน่ารัก
สัตว์ตระกูลแบบสัตว์สัตว์ปีกที่มันลอยน้ำได้เนาะแล้ว
อืม
เมื่อกี้คุยนายกก็บอกว่า หงส์อ่ะจริงๆมันบินได้นะถ้ามันมีพื้นที่
อืม
ไอ้รันเวย์กว้างๆให้มันวิ่งอ่ะมันก็จะสามารถวิ่งแล้วก็บินได้เขาก็เลยต้องตัด ปลายปีกนิดนึงเพื่อป้องกันการ บินหนีนะครับเนาะแต่เท่าที่ดูน้องก็แบบเออเงียบๆน่ารักอ่ะไม่ไม่ค่อยดุไม่อะไรนะครับน้องก็เกิดในฟาร์มที่เพชรบุรีนะครับ นี่สวยงามทุกคน
ไกลเดินทางมาไกลอยู่
เนี่ยพี่ซองพี่ซองแบบ fever ห่านมันตอนนี้จะมา fever หงส์อีกแล้วเนี่ย
ชวนลุงเล็กมาทุกวัน
เออรบเร้าให้พาไปดูห่านทุกวันเลยตอนน้องห่านอยู่ที่คูเมืองนะขนาดวันนี้น้องห่านกลับบ้านยังตามไปสืบจนรู้ว่าน้องอยู่ตรงไหนแล้วก็ตามไปให้กำลังใจน้องห่านนะครับอันนี้ก็เป็นน้องหงส์
ทีหลังนี้ ต้องชวนลุงเล็กมาเดินออกกำลังกายมาดูน้องหงส์นะเนี่ย
ไม่ สงสัย สงสัยว่าเย็นๆต้องได้มาตรงนี้บ่อยๆแล้วนะนี่มุมนี้เลยนี่พี่ซองไปเดินดูดิเออนะครับ น้องหงส์ น้องหงส์ขาวและหงส์ดำนะครับ นี่นะ อืม สวยงามเหมือนสวนในต่างประเทศเลยทุกคนนี่นะวิวเนี้ย เนี่ยเนาะใครดูคลิปเราอยู่เนี่ยนะครับก็อยากตามรอยก็มาได้เลยนะครับที่สวนอบจนะครับผมหลังศาลากลางเชียงใหม่นี่เองนะครับหลังศูนย์ราชการนะใกล้ๆสนามกีฬาเจ็ดร้อยปีอะนะก็มากันได้เลยเดินทางสะดวกมากใกล้เมืองนิดเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าช่วงปลายปลายปีที่สวนแห่งนี้ก็จะมีการจัดอดอกไม้สวนดอกไม้งานมหกรรมดอกไม้นะครับ Charming เชียงใหม่ Flower Festival ด้วยนะครับก็ปีที่แล้วเราก็เคยมาถ่ายคลิปให้แฟนๆชม ลองไปดูบรรยากาศของปีที่แล้วกันก่อนได้ และปีนี้ก็ปักหมุดเลยนะครับมาเที่ยว นะดอกไม้ ทั้งในและต่างประเทศสวยๆแล้วก็ปีนี้มีน้องหงมาเป็นดาราด้วยนะเพิ่มขึ้นมานะครับผม นี่กำลังไซขนไซอะไรกันอยู่นะครับ นี่นะแล้วก็บรรยากาศของอ่างตรงนี้มันก็เป็นอ่างที่มีรั้วรอบขอบชิดนะครับก็ไม่ต้องกลัวน้องจะ หลุดหายไปไหนแล้วก็ไม่มีรถวิ่งด้วยนะฮะค่อนข้างปลอดภัย เห็นนะดูสิ โอ้
มันก็จิกกินเขียวๆอะไรนี่เหมือนกันนะ
นะ มันก็กินหากินอะไรของมันไปนะ
เอาเอา
แล้วในน้ำก็มีอาหารด้วย
พุงเข้า เมื่อกี้เห็นมีเป็นอาหารเม็ดด้วยนะ
เออแล้วก็มีอาหารเม็ดสำหรับหงส์ด้วยมั้งนะ แล้วก็จะมีเนี่ยนะครับนี่ ประชาชนนักท่องเที่ยวก็แวะมาถ่ายรูปกันนะครับในบรรยากาศของสวนอบจเชียงใหม่นี่เป็นสวนหนึ่งที่มีวิวอลังการแล้วก็ชิลสุดของเชียงใหม่เหมือนกันนะครับนี่นะเดินทางง่ายๆแล้วก็เข้าชมได้ฟรีเลยนะครับไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่คนก็เริ่มมาละ นี่นะหลังจากพายุคาจิกิผ่านไปเนี่ยบรรยากาศเชียงใหม่ก็เริ่มกลับมามีสีสันสวยงามเนี่ย หงส์ขาวนี่มันว่ายน้ำแบบ สง่าจริงๆนะทุกคนนะ ตึบเข้าไป โอ้ยน้อง ดูนิ่งๆดูสง่านะครับ นี่ดูสิ
โอ
น้อง้ว่ายแบบชิลอ่ะเออสง่ามากนะครับ
นะ
นี่เนาะ ก็สภาพแวดล้อมก็เหมาะกับน้องนะตรงเนี้ย รู้สึกนะมัน ค่อนข้างโอเคเลยนะ ชิลมาก เนี่ยเชียงใหม่มันเหมาะกับอะไรอย่างนี้นะความชิล นี่ นี่นะครับกลับมาดูน้องดำของเราต่อ อืม คนเชียงใหม่ก็ มาถ่ายรูปกันนะครับ บรรยากาศ สุดยอดทีเดียวนะฮะ น่าจะคิดว่าตอนเย็นๆก็น่าจะคนเยอะกว่านี้นะครับ แต่ลุงเล็กรีบมาถ่ายให้แฟนๆชมก่อน เนี่ยนะกลัวตกเทรนไม่ใช่อะไรอ่า ชิลมากเนี่ยตรงนี้คนก็มาแล้ว นี่นะ คนเชียงใหม่ พร้อมมุง
มันหันหน้าชนกันอะพอก้มมามันถอยออกเลยใช่
เหมือนรูปหัวใจใช่ไหมเออมันจะ น่าชนกันเหมือนรูปหัวใจ หงส์ขาวนะครับ หงส์ขาวสวอนซี <laughs> บรรยากาศชิลมากทุกคนดูดอยสุเทพหลังฟ้าหลังฝนนะครับก็มีหมอกลอยเอื่อยๆข้างบนเนี่ยสวยงามนะครับ นอกจากมาดูหงส์กันแล้วเนี่ยก็มาออกกำลังกายมันเดินเล่นมาถ่ายรูปได้เลยนะรับรองได้รูปเป็นร้อยแน่นอนอ่ะคนชอบถ่ายรูปนะดูดิ แค่มานั่งมองดอยสุเทพแบบนี้ก็มีความสุขแล้วทุกคน นี่น้องหงส์นะครับ มาแล้ว โอเคนะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนต่อก็ฝากติดตามนะครับเชียงใหม่ก็มีอะไรใหม่ๆเสมอนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
มาจากเพชรบุรีเลย
เขาเจอมาแล้วค่ะเขาเจอมาแล้ว เออเออค่อยๆลงละ
เออ
ไอ้ดำใส่แล้วเว้ยไอ้ดำเปิดละ ดำเปิดละไอ้ดำไล่เว้ยไอ้ดำ
เฮ้ย
โอ้เฮว่า
นานว่าแล้ว
เฮ้ย
เฮปื้นว่า
เฮ้ย หงส์ดำไล่หงส์ขาวนะครับ
งูลายว่า
หงส์ดำไล่หงส์ขาว
งูหลายงูหลาย
หงส์ดำไล่หงส์ขาว
ใส่เลยเว้ย
เออ
ครับ
โหดมากเอาไปแล้วไปอีกแล้วครับ หงส์ดำไล่หงส์ขาวอีกแล้ว
อ๋อมันก็กินนะ